สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมมีเกร็ดความรู้ เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับท่านใดที่จะ ทำการขุดเจาะบ่อบาดาลนะครับ หรือขุดบ่อน้ำนะครับ ในการหา ตาน้ำนะครับ หาตาน้ำว่า แหล่งที่เราจะขุดเจาะบ่อบาดาลหรือว่าขุดบ่อน้ำนั้นมี น้ำหรือไม่นะครับ ไปชมกันครับเขาหายังไงครับไปเชิญไปชมเลยครับ นี่นะครับ ใช้ลวดทองแดงนะครับ2เส้นนะครับใช้ลวดทองแดง2เส้นนะครับ ถือแนบอกไว้นะครับ แล้วก็ค่อยๆเดินไปตามจุดที่เราต้องการนะครับว่า เราจะขุดเจาะนะครับ หรือว่าเราจะขุดบ่อตรงไหนนะครับ ถ้าลวด2เส้นนะครับ ท่านสังเกตดูดีๆนะครับ ถ้าลวด2เส้น มันวิ่ง มาชนมาไขว้กันนะครับ ตรงนั้นนะครับเป็น สามารถที่จะขุดเจาะได้หรือขุดบ่อได้เลยนะครับ เพราะว่ามีน้ำแน่นอนนะครับ มีน้ำแน่นอน นะครับ ให้ท่านดูได้ชมวิธีในการหา อันนี้คือหาแบบ มั่นใจแล้วนะครับว่ามีน้ำแน่นอนนะครับ ถึงทำการขุดเจาะบ่อบาดาลครับ นี่ครับเมื่อขุดเจาะเสร็จแล้วนะครับ มาดูได้เลยว่าเป็นจริงอย่างที่เขาหาไหมนะครับ นี่นะครับพอเจาะเสร็จ เจอน้ำจริงๆครับ ไม่ผิดหวังนะครับ เก็บความรู้เล็กๆเล็กๆน้อยๆนะครับภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ก็ ฝากให้ทุกท่านได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องพิลมชาแนลครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ทุกท่านได้รับชมครับ ขอบคุณครับ